สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ทุกสรรพสิ่ง เมื่อเกิดขึ้นแล้วมีดี ผู้ฟังทุกท่านครับ โลกใบนี้มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น อุบัติขึ้นทุกวินาที มีทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่ไม่ดี ครูบาอาจารย์ได้ให้แนวทางเป็นหลักการคิดเอาไว้เสมอนะครับท่านบอกว่า ทุกการเดินทางก่อให้เกิดประสบการณ์ ทุกการทักทายก่อให้เกิดมิตรภาพ ทุกการสื่อสารก่อให้เกิดสัมพันธภาพ ทุกการพัฒนาก่อให้เกิดช่องทางและโอกาสเสมอ มนุษย์เรานั้นเรื่องของการเดินทางใกล้ไกลต้องมีและเกิดขึ้นทุกคน ตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชน สู่การเป็นผู้ปฏิบัติงานการเป็นผู้บริหารการเป็นเจ้าของธุรกิจ ทุกภาคส่วนต้องมีการเดินทางเสมอครับ ในขณะเดียวกันเมื่อทุกครั้งเกิดการเดินทางเกิดขึ้น เราได้เก็บเกี่ยวจับประเด็นเล็งเห็นหรือมีแง่คิดมุมมองอย่างไร ในขณะเดียวกันครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ย่อมหลีกไม่พ้นเรื่องของการทักทาย หากเรามีทักษะศิลปะในการทักทายผู้คน ย่อมก่อให้เกิดมิตรภาพเสมอครับ ในขณะเดียวกัน ทุกเมื่อเชื่อวันในการดำเนินชีวิต ย่อมหลีกหนีไม่พ้นเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารที่มีคุณภาพย่อมก่อให้เกิดสัมพันธภาพอย่างแน่นแฟ้น และแน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อนำมาผสมผสานไปกับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอก็จะกลายเป็นโอกาสเกิดเป็นช่องทางไม่ว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจการดำเนินชีวิตการสร้างชีวิตรวมถึงการใช้ชีวิตครับ ครั้งหนึ่งเคยได้ยินถ้อยคำคำหนึ่งเป็นยอยักษ์3ตัวเขาบอกว่าอย่าหยุดยั้งหากใช้ในสิ่งที่ดีและถูกต้องนำมาผสมผสานกับความต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอ ปลายทางหรือระหว่างทางย่อมเกิดความเจริญรุ่งเรืองในที่สุดครับ แนวคิดแบบนี้ครูบาอาจารย์บอกเอาไว้ว่า คนที่มีวินัยย่อมได้เปรียบ คนที่มีนิสัยดียิ่งได้เปรียบดังนั้นครับไม่ว่าจะเป็นความรู้ทัศนคติทักษะและก็นิสัยหากนำมาผสมผสานให้กลายเป็นตัวเราโดยมีความรักความลุ่มหลงในสิ่งที่ดีเป็นตัวโน้มนำแล้วก็เราย่อมประสบความสำเร็จครับดังนั้นเชื่อมั่นอย่างจริงจังและจริงใจว่าทุกสรรพสิ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วล้วนมีดีวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ